สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำเมนูเครื่องดื่มแบบสดใสน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งจะทำเป็นสไตล์ท้องฟ้าก้อนเมฆค่ะ จะเป็นเมนู Blue on Cloud นะคะ หรือจะเรียกง่ายๆเลยก็จะเป็นนมอัญชันลาเต้ แต่ว่าเราจะเสิร์ฟในสไตล์ท้องฟ้าก้อนเมฆวิธีทำคือง่ายมากๆเลยนะคะ จะทำเป็น 2 ส่วนนะคะ ก็จะมีส่วนของนมแล้วก็ส่วนของอัญชันค่ะ อันดับแรกมาทำในส่วนของนมก่อนเลยนะคะ จะใช้นมสดอยู่ที่ 40 ml จากนั้นก็จะใส่ครีมเมอร์ ไอซ์ฮอท ออลเพอโพส ครีมเมอร์คอนเซนเทรต ตัวนี้จะเป็นครีมเมอร์สูตรเข้มข้นนะคะ ซึ่งเราจะใส่เพื่อช่วยเพิ่มความมัน ความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ใส่แค่ 20 ml นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเลย เพราะว่าตัวนี้เขาเข้มข้นอยู่แล้ว ช่วยดันรสชาติเครื่องดื่มทำให้เครื่องดื่มมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่กลบกลิ่นพวกชากาแฟหรือว่าวัตถุดิบอื่นๆเลยนะคะ ตามด้วยนมข้นหวาน จะใส่นมข้นหวานไปที่ 30 ml สามารถปรับความหวานได้ตามชอบได้เลยนะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยเนาะ จากนั้นก็ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลย พอเข้ากันดีแล้วก็จะได้ในส่วนของนมแล้วนะคะ พักไว้ก่อน ต่อไปไปทำในส่วนของอัญชันต่อเลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นผงอัญชันสำเร็จรูปนะคะ จะใส่ไปที่ 2 ช้อนชาค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำอัญชันเลยก็ได้นะคะ จากนั้นก็เติมน้ำร้อน 30 ml คนให้ผงอัญชันละลายเลยค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราต้องการสีฟ้าแบบละมุนนะคะ เราจะเติมนมสดใส่ลงไปด้วย ซึ่งจะใส่นมสดไปที่ 30 ml ค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก็จะได้น้ำอัญชันที่มีสีฟ้าละมุนแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะได้ในส่วนของอัญชันแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟใส่แก้วกันเลยค่ะ เตรียมแก้วที่จะใช้เสิร์ฟมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ก่อนที่เราจะเทส่วนผสมทั้งหมดใส่แก้ว เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งแก้วก่อนนะคะ จะทำเป็นลายก้อนเมฆค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ วันนี้เราก็ใช้เป็นวิปปิ้งครีมกระป๋องค่ะ จะเป็นวิปปิ้งครีม ไอซ์ฮอท แดรี่ครีมนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมตัวใหม่ของ ไอซ์ฮอท ค่ะจะเป็นวิปปิ้งครีมที่นำเข้าจากสเปนเลยนะคะ นมแท้จากสเปนใช้ง่ายได้กับทุกเมนูเครื่องดื่มเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นเมนูขนมหวานก็ได้เลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมได้กลิ่นนมชัดอร่อยแถมหวานน้อยด้วยค่ะ วิธีใช้นะคะก็แค่เปิดฝาแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำการเขย่าแล้วก็บีบได้เลยค่ะ ก็จะบีบใส่แก้วแบบนี้นะคะ ทำเป็นก้อนเมฆค่ะ ตามจินตนาการของเราได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทในส่วนของนมนะคะ ใส่ลงไปในแก้วก่อน แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ พอเติมน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะคะ จากนั้นก็นำในส่วนของอัญชันนะคะ มาเทราดลงไปด้านบนแบบนี้ได้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นด้านบนเราก็จะตกแต่งด้วยวิปครีมอีกรอบนึงค่ะ ก็จะบีบใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะบีบแบบวนๆ บีบเป็นดอกก็ได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องการให้เขามีความฟูๆนะคะ ก็จะบีบใส่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะได้สีฟ้าแบบละมุนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จินตนาการเป็นท้องฟ้าก้อนเมฆนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติก็จะเป็นรสชาติของนมอัญชันนะคะ จะไม่ได้มีรสชาตินะคะ เพราะว่าตัวอัญชันเขาก็ จะไม่มีรสชาติค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะ และหากใครที่สนใจวิปครีมกระป๋องของ Dairy วิปครีมแล้วก็ครีมเมอร์ Ice Hot All Purpose Creamer Concentrate นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หรือจะสั่งออนไลน์ได้ที่ Line My Shop หรือว่าจะเป็น Shopee Lazada ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ให้อีกทีใต้คลิปแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ